ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่สนาม King Power Stadium Leicester City พบ Manchester United ฟาดแข้งเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับ เลสเตอร์ซิตี้ปีนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับออกสตาร์ทไป 7 เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพิ่งมีแค่ 8 คะแนนเท่านั้นนะครับอันดับอยู่ในโซนครึ่งล่างของตารางนะครับอยู่อันดับ 13 สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับสำหรับแบรนดอน โรเจอร์ โดยก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยนับย้อนกลับไป 7 เกมหลังสุดในทุกรายการเลสเตอร์ชนะคู่แข่งแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เล่นในบ้านไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วปัญหาอยู่ที่เกมรับนะครับช่วงหลังไม่เหนียวเลยนะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยมีเกมที่พวกเขาแพ้กับลิเกียวอร์ซอนะครับในเกมบอลถ้วยยุโรปนะครับ0-1 และจากนั้นออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนำ 2-0 จบ 2 เท่าเกือบแพ้ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ในเรื่องของสภาพทีมนะครับแบรนดอน โรเจอร์ก็เตรียมที่จะวางระบบ 4-4-2 นะฮะยังคงไม่มีเวสลีย์ ฟอฟาน่า เจมส์ จัสติน วิลเฟรด เอ็นดีดีเจ็บทั้งหมดนะครับจอห์นนี่ อีแวนเช็คความฟิตแต่คาดว่าจะเข็นลงสนามโดยจับคู่กับโซยอนคูเปเรล่าและเบอร์ทานจะเป็นแบ็คนะครับแคสเปอร์ ไมเคิลเฝ้าเสาชาวดี้ติลิมันฮาวิบานส์และลุกแมนเป็น4กองกลางนะครับส่วนคู่หน้าครับอิเคียนาโชกับเจมี่วาร์ดี้ลาตาคาย ไปดูทางฝั่งปีศาจแดงกันบ้างนะครับ แมนยูของโอเลกุนาโซชาผลงานดีกว่าเลสเตอร์นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่น่าประทับใจแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่อันดับ4นะครับ7เกมมี14คะแนนโดยก่อนเบรกทีมชาติผลงานกระท่อนกระแท่นนะครับนับย้อนกลับไป4นัดหลังสุดในทุกรายการแมนยูชนะคู่แข่งนัดเดียวเหมือนกันครับเป็นการชนะ บียาร์เรอัลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ2-1 ประตูชัยมาช่วงท้ายเกมเลยนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันก่อนหน้านั้นแพ้เวสต์แฮม 0-1 และแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 คาบ้านทั้ง2เกม ก่อนเบรกทีมชาตินัดสุดท้ายก็คือเกมที่เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดและเสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 นะครับทั้ง4เกมแมนยูเล่นในบ้านหมดเลยนะครับและชนะคู่แข่งแค่นัดเดียวเท่านั้นโดนวิจารณ์อย่างหนักครับโอเลกุนาโซชาวันนี้จะไม่มีทางด้านเฟร็ดกับเอดินสันคาวนี่ที่ติดภารกิจทีมชาตินะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เช็คความฟิตนะครับเช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดในขณะที่ราฟาเอลวารานนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ที่ซื้อมาในช่วงซัมเมอร์มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้วันนี้ลินเดเลิฟบายยี่นะจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเดกอาเฝ้าสาวันบิสก้าลูกชอเป็นแบ็กนะครับแม็กโทมิเน่ป็อกบาตัดเกมบรูโน่ปั้นเกมนะครับขนาบข้างโดยกรีนวูดและเจดอนซันโชหน้าเป้าจะเป็นหน้าที่ของคริสเตียโนโรนัลโดก่อนเกมจะเริ่มขึ้นราคาเปิดมาที่แมนยูบุกไปต่อปปนะครับหรือเรทเสมอควบครึ่ง ฤดูกาลนี้แบรนดอน โรเจอร์พยายามจะผลักดันระบบ 4-4-2 ขึ้นมาเต็มตัวเลยนะครับมาใช้เป็นระบบหลักหลังจากที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยพยายามจะใช้เพียงไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับปัญหาก็คือการสอดประสานและความเข้าขารู้ใจของนักเตะเนี่ยตกลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับดูเหมือนนักเตะยังไม่พร้อมกับระบบนี้สักเท่าไหร่ หลายๆเกมที่รอดมาได้เนี่ยมาจากความเฉียบขาดของเจมี่วาร์ดี้นะครับมาเจอกับบอลนักเตะพรสวรรค์สูงของแมนยูนะฮะแนวรับเจ้าถิ่นเนี่ยโดนเล่นงานตลอดทั้งเกมแน่ๆครับถึงแม้แมนยูจะชวดตัวหลักในแนวรับนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานแต่มองว่าคุณภาพในตัวรุกเนี่ยมีทักษะความสามารถเฉพาะตัวสูงเลยทีเดียวในท้ายที่สุดแล้วครับวัดกันที่พื้นที่สุดท้ายเชื่อว่าแมนยูคมกว่าและจะเอาชนะไปได้ ฟันธงเลสเตอร์แพ้แมนยูนะครับ1-2 ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างวัตฟอร์ดซึ่งจะเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลฟาดแข้งเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ วัตฟอร์ดอยู่เหนือโซนตกชั้น4คะแนนนะครับหลังเตะไป7เกมปรากฏว่ามีอยู่7คะแนนด้วยกันผลงานไม่สู้ดีนักนะครับในช่วง3เกมหลังสุดของวัตฟอร์ดเนี่ย นับรวมทุกรายการนะครับไม่ชนะใครเลยครับก็มีเกมที่เปิดบ้านแล้วแพ้กับสโต๊กซิตี้นะฮะ1-3 ในศึกคาราบาวครับจากนั้นในพรีเมียร์ลีกอีก2เกมปรากฏว่าเปิดบ้านไล่ตีเสมอนิวคาสเซิลในช่วงท้ายนะครับ 1-1 ก็รอดมาแบบหวุดหวิดนะครับก่อนจะออกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดและแพ้มา 0-1 กระทั่งเบรกทีมชาติครับกลับมาหนนี้ในเรื่องของสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับเพราะว่าตัวหลักไม่มีปัญหาครับอยู่กันครบเลยจะเช็คความฟิตแค่โจโซคิงเท่านั้นนะครับ ในระบบการเล่น 4-2-3-1 ครับฟอสเตอร์เฝ้าเสานะครับแนวรับมีเอ็นคูลูกับทรูสอีกองเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเฟมิเนียและทางด้านแดนนี่โรสจะเป็นแบ็กขวาและซ้ายตามลำดับตรงกลางมีซิโซโก้และคูชก้านะครับตัดเกมทอมเคปเปอรี่เดนิสอิสมาลาซาและเปโดเป็นแนวรุกที่จะโจมตีลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับไปดูทางฝั่งหงแดงกันบ้างครับตอนนี้ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปผลงานถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ไล่หลังเชลซีอยู่แค่1คะแนนนะครับในตำแหน่งจ่าฝูงในห่างแค่1คะแนนเท่านั้นหลังผ่านไป7เกมเก็บไป15คะแนน ผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับนับตรงนี้นะฮะพวกเขาไม่แพ้ใครมา12เกมติดต่อกันแล้วนะครับ โดยในช่วงก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยมีสะดุดเสมอกับแมนซิตี้ไป2-2นะครับแต่ถึงกระนั้นก็เป็นการเจอกับทีมจ่าฝูงนะครับก่อนหน้านั้นมีเกมที่บุกไปถล่มปอร์โต้ในแชมเปี้ยนส์ลีก5-1และมีเกมที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดและพลาดเสมอ3-3นะครับเท่ากับว่าหากนับย้อนไปในช่วง3เกมหลังสุดเนี่ย พวกเขาเสียประตูทุกนัดเลยนะครับสำหรับหงแดงแต่ถึงกระนั้นก็ไม่แพ้ใครในเรื่องของสภาพทีมวันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะครับเนื่องจากนักเตะที่ติดทีมชาติบราซิลเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์ฟาบินโญนะครับในขณะที่ดิโก้โชต้าเนี่ยต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและเทียโกอัลคันตาร่านะครับแต่คาดว่าเจเกนคล็อปจะดันทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเป็นตัวจริงครับเล่นร่วมกับโจโกเมสเจอมาติปและโรเบอร์สันเคเลเฮอร์จะเฝ้าเสาแทนอลิซงนะครับตรงกลางมีเฮนโดเคอร์ติสโจนเจมส์มิลเนอร์แนวรุกยังอยู่ครบซาร่ามานี่และฟิมิโน ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายทางประเทศเปิดราคาให้ลิเวอร์พูลบุกไปต่อลูกครึ่ง ถือว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ วัตฟอร์ดเนี่ยเล่นในบ้านไม่ชนะใครมา3เกมก็จริงนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการเจอคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะไม่ว่าจะเป็นวูฟสโต๊กรวมถึงนิวคาสเซิลนะครับแต่เกมนี้ซิสโก้มูนยอสเนี่ยมาเน้นเกมรับแบบเต็มตัวแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามแต่เป็นการเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับและอาจจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนักเตะนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของทีมชุดนี้นะครับคอยเล่นทีเผลอประกอบกับลิเวอร์พูลเนี่ยขาดตัวหลักนะครับ และนักเตะส่วนใหญ่แทบไม่ได้พักจากเกมทีมชาตินะครับโอกาสชนะขาดเป็นไปได้ยากจริงๆคาดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเหนือกว่าแต่จะเฉือนแบบหืดจับครับ1ประตูเท่านั้นเรทมาลูกครึ่งแนะนำให้รองวัตฟอร์ดไปได้เลยครับเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลเหนื่อยแน่นอนฟันธงวัตฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูล0-1
สำหรับคู่ที่ 3 เราไม่มีวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากเป็นทีเด็ด VIP ที่มีแจกเฉพาะในกลุ่ม LINE VIP เท่านั้น นอกจากนี้ในกลุ่ม LINE VIP ยังมีแจกสเต็ปแล้วก็พานำเล่นบอลสดจากเซียนตัวจริงด้วยนะครับ รับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอน ใครที่สนใจสามารถแอดไปตามลิงก์ LINE ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิป ตรงคำอธิบายคลิป เพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ